สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับแจนแจนช็อปวันนี้จะพามาชมต้นไม้สวยๆนะครับต้นนี้น้องเพิ่งแตกใบใหม่เลยใบใหม่ใหญ่มากเพิ่งแตกใบใหม่ออกมา1 2 3แล้วก็เป็น4ใบเล็กๆใบนี้นะครับต้นนี้ชื่ออะไรคะน้องแจน
พี่โดนนุ่ม
ไม่ใช่ต้นนี้ชื่ออะไรคะต้นไทรใบสักต้นนี้น้องก็จะมีความสูงอยู่ประมาณ1เมตรนะครับต้นนี้น้องก็จะมีความสูงอยู่ประมาณ1เมตรนะครับ นี่ใบใหญ่ๆสวยๆเลยการดูแลก็เลี้ยงง่ายนะครับต้นนี้รดน้ำแค่วันละประมาณสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งซึ่งผมก็จะรดน้ำเป็นวันพุธและก็วันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นประจำในทุกสัปดาห์ส่วนตัวดินปลูกนะครับ ตัวดินปลูกตัวนี้เราก็จะใช้วัสดุเป็นมะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะครับสูตร 16 16 16 ทั่วไปนะครับใช้ในการปลูกแล้วก็รดน้ำแล้วก็วางน้องไว้ในที่ร่มต้นไม้สวยๆแบบนี้เลยสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้ามีต้นไม้สวยๆยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกให้ดูอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งต่อไปถ้าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝั่งนี้
บ๊ายบาย ป๊าป๊าไม่ป๊าป๊า